สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนุ้ยนะคะที่ V88 สาขาบางพลีจังหวัดสมุทรปราการของเราที่เดิมเลยค่ะ วันนี้นะคะใครที่มองหารถกระบะนะคะนี่เลยเป็นรถกระบะตอนเดียวนุ้ยแนะนำเป็นตัวนี้เลย เดี๋ยวนุ้ยจะจัดโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าแบบราคาพิเศษเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะที่นุ้ยจะแนะนำโปรโมชั่นนะ ใครที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาดูมาชมรถที่ V88 ของเรา เรามีด้วยกันทั้งหมด 3 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกอยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ สาขาที่ 2 อยู่ที่อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม และสาขาที่ 3 อยู่ที่อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ ใครนะคะที่อยู่ใกล้สาขาไหนแวะเข้าไปดูไปชมรถกันได้ค่ะ เราเปิดบริการให้กับคุณลูกค้าทุกวันเลย เสาร์อาทิตย์เราก็เปิดให้บริการนะคะ ใครขับรถผ่านไปผ่านมาเนาะแวะเข้ามาดูมาชมรถได้สอบถามรายละเอียดได้ค่ะ คุณลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยากดูรถรุ่นอื่นๆเนาะแต่ว่าไม่สะดวกมาดูที่ร้านของเรานะคะ คุณลูกค้าเข้าไปดูได้ค่ะที่เพจและ YouTube ของนุ้ยนะ รถกระบะมือสองสมุทรปราการนุ้ย V88 ก็ได้เช่นกันค่ะ เพราะนุ้ยจะอัปเดตรถที่เข้ามาใหม่ให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนุ้ยนั่นเองเนาะ นุ้ยจะอัปเดตรถที่เข้ามาใหม่ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ คุณลูกค้าคนไหนนะคะ อยากออกรถกับเรา V88 ใจดีมากๆเลยค่ะ ให้ทุกคนออกรถได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพพ่อค้าแม่ค้า หรือว่าลูกจ้างที่รับเงินสด ไม่มีสลิปเงินเดือน ก็สามารถออกรถได้ค่ะ คุณลูกค้าคนไหนที่มีสลิปเงินเดือนนะ แต่ไม่ใช่สลิปแบบคาร์บอนเนาะ ก็สามารถออกได้เช่นกันค่ะ สอบถามนุ้ยได้นะคะ เบอร์ที่อยู่ใต้คลิปนี้เลย ทาง V88 ของเราใจดี ผ่อนงวดรถให้กับคุณลูกค้าอีก1งวดกันไปเลยนะคะ ใครอยากได้โปรโมชั่นแบบจุกๆอย่างนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้เนาะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังให้คุณลูกค้าผ่อน 0% นาน 1 ปีอีกด้วยค่ะ นี่เลย เป็นรถ โตโยต้าวีโก้แชมป์ตอนเดียวนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 349,000 บาท เป็นรถปี 2014 ค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 ดีเซลนั่นเอง ภายในของเขานะคะเป็นโทนสีดำล้วนนะคะ นี่เลย เป็นกระจกมือหมุนนะคะ ฟังก์ชันครบค่ะ เดี๋ยวนุ้ยพาเข้าไปดูนะคะ นี่เลย เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะนิ่มค่ะ เบาะผ้ากำมะหยี่นั่งนิ่มมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ ส่วนฟังก์ชันนะคะ ก็จะมีวิทยุเครื่องเล่น DVD CD MP3 และสามารถเสียบ USB ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะถ่ายให้ดูช้าๆชัดๆนะคะ เรามีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะ รถมีแอร์แบ็กให้ด้วยทั้งสองฝั่งเลย ข้างคนขับและฝั่งคนขับนั่นเอง นี่เลยเป็นแอร์แบ็กนะคะ ทั้งสองลูกเลย ฟังก์ชันครบค่ะ นี่เลย วิทยุเครื่องเล่น DVD CD MP3 เล่นได้หมดเลยนะคะ และเสียบ USB ฟังเพลงได้ด้วย เป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองค่ะ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ นุ้ยรับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายให้คุณลูกค้านาน 3 เดือนด้วย หรือ 10,000 กิโลนั่นเองค่ะ ผ่อนหมดนะคะ สามารถโอนรับเล่มได้เลย 100% ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไม่มีสวมซากแน่นอนนะคะ จองรถกับนุ้ยวันนี้นะคะ นุ้ยจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีเนาะ สิทธิพิเศษเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่มีสลิปเงินเดือนนะคะ ฟังดีๆเลยข้าราชการทำงานโรงงานหรือว่ารัฐวิสาหกิจอย่างนี้นะคะ มีรายได้ผ่านบัญชีธนาคารเนาะรายได้ต้อง2เท่าของค่างวดนะคะ สามารถออกรถฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะ อาชีพอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวเนาะอาชีพรับเหมาหรืออาชีพอื่นๆ ที่รับเงินสดที่มีประวัติผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าอาชีพไหนที่ไม่มีเครดิตไม่มีประวัติ คือไม่เคยผ่อนไม่เคยออกอะไรมาก่อนเลยนะคะ หนุ่ยต้องขอแจ้งนิดนึงนะคะ อาจจะต้องเพิ่มดาวน์ 10-15% เลยนะคะ โทรมาสอบถามรายละเอียดกับนุ้ยได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นุ้ยต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ